ค่ะแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะขึ้น โซ่สาม ลงไปหลักที่สองค่ะ ปลดเป็นหนึ่งครั้งนะคะ หลักที่สาม ปลดเป็นหนึ่งแล้วก็รวบ จากนั้นก็โซ่หนึ่งสองสามสี่ โซ่สี่ค่ะแล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิม นี่หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งสองปลดหนึ่ง สามปลดหนึ่งแล้วเราก็รวบ จากนั้นก็โซ่สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะแล้วก็มา x x ตรงช่องนี้ โซ่สี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักที่หนึ่งปลดไปหนึ่งครั้ง สองปลดไปหนึ่งครั้ง สาม สามก็ปลดไปหนึ่งแล้วก็รวบ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิม ปลดไปหนึ่งครั้งสองปลดไปหนึ่งครั้งหลักที่สามปลดไปหนึ่งครั้งแล้วเราก็รวบ แล้วก็โซ่หนึ่งสองสามสี่โซ่สี่ แล้วก็มา x นะคะ ที่จริง ลายก็ไม่ต่างกันนะคะมันจะต่างแค่ตรงที่เป็นโซ่เฉยๆ จำนวนโซ่ก็เพิ่มขึ้น จากนั้นก็โซ่หนึ่งสองสามสี่ค่ะ ก็มาหลักที่หนึ่งปลดไปหนึ่ง หลักที่สองปลดไปหนึ่งหลักที่สามปลดไปหนึ่งรวบตามด้วยโซ่สี่ค่ะ ก็มาเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งสอง แล้วก็หลักที่สามปลดหนึ่งรวบค่ะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ โซ่สี่แล้วก็มา x ลงที่ลายนี้ แล้วก็โซ่สี่ค่ะ ก็จะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวได้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ เชื่อมต่อนะคะ เลื่อนห่วงตรงจุดเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนี้ หนึ่งครั้งถัก x มาเลยก็ได้ค่ะ โซ่สามค่ะลงไปหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งสองสาม ลงไปที่เดิมนะคะจะปลดหนึ่งครั้ง หลักที่สองปลดหนึ่งแล้วก็ รวบจากนั้นก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ลงไปตรงนี้จะลงเป็นเจ็ดหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโซ่สองค่ะ ตรงนี้จะเป็นหกหลัก ต่อไปนี้แถวนี้ก็จะเป็นเจ็ดหลักนะคะ จากนั้นตัวนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งก็ปลดหนึ่งครั้ง สองปลดหนึ่งครั้งรวบค่ะ ตามด้วยโซ่สาม ค่ะ นี่ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาโซ่สอง ลงไปเจ็ดนะคะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่สองค่ะ ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง โซ่สามค่ะ นี่ก็ถักเหมือนเดิม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะก็เชื่อมต่อเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จก็ ให้ถัก X ให้มาอยู่ตรงกลาง ตรงช่องนี้ จากนั้นนะคะก็โซ่สี่ค่ะ เราจะลงไปหลักแรกนะคะ นี้เราจะปลดไปหนึ่งครั้งนะคะ หลักที่สองหนึ่งครั้ง หลักที่สามก็หนึ่งครั้งแล้วก็รวบค่ะ จากนั้นเราก็โซ่สี่ค่ะ แล้วเราจะข้ามมาหนึ่งหลักมาหลักถัดไปนะคะ นี่หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งครั้ง สองปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักสุดท้ายปลดหนึ่งครั้ง แล้วเราก็รวบ แบบนี้ จากนั้นก็โซ่สี่ค่ะ โซ่สี่เสร็จแล้วเรามา X ตรงนี้ แล้วก็โซ่สี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ นี้หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง สามปลดหนึ่งรวบค่ะ โซ่สี่ เว้นหนึ่งช่องมาที่ช่องถัดไปนะคะ หลักที่หนึ่ง สอง แล้วก็หลักสุดท้าย รวบแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็มา X จากนั้นก็โซ่สี่ค่ะ อันนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม รวบ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ เว้นหนึ่งหลักนะคะ มาหลักถัดไป หลักที่หนึ่ง สอง แล้วก็หลักที่สามสุดท้าย รวบ โซ่สี่ค่ะ ค่ะ จะได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้ แล้วก็มา X ตรงนี้ แบบนี้นะคะก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะก็เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จ ตรงนี้เราจะขึ้นโซ่สามนะคะ อันนี้เป็นหลักที่หนึ่งต่อไปเราจะถักหลักที่สองเราจะถักให้ได้ทั้งหมดแปดหลักนะคะเราจะเพิ่มจำนวน นี้ได้สองแล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หลักที่แปดตามด้วยโซ่สองค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง ค่ะหลังจากที่โซ่สองเสร็จแล้วก็ลงในช่องตรงนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วนี่ก็ถักเหมือนเดิมค่ะในช่องเดิม หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่งแล้วเราก็รวบ จากนั้นก็โซ่สองค่ะ มาลงตรงนี้แปดหลักนะคะนี้หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักที่แปดค่ะโซ่สอง แล้วก็ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะหลักที่หนึ่งปลดหนึ่งครั้ง สองปลดหนึ่งครั้งแล้วก็รวบโซ่สี่ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมที่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็รวบจากนั้นก็โซ่สอง มาตรงนี้ก็ลงไปแปดหลักค่ะ นี้หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักที่แปดค่ะโซ่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะ ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบแบบนี้โซ่สี่ ที่ช่องเดิมค่ะปลดหนึ่งครั้งหลักที่หนึ่งหลักที่สองปลดหนึ่งแล้วก็รวบ โซ่สอง นี่นะคะก็จะถักแบบนี้ค่ะ จบแถวนี้ก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สาม ลงไปหลักที่สองค่ะ ปลดหนึ่งครั้ง ลงไปหลักที่สาม ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราจะเป็นโซ่ห้าค่ะ โซ่ห้า แล้วก็เว้นสองช่องนะคะ มาที่ช่องถัดไป จะเหลือสามช่องสุดท้ายนะคะ นี้หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง แล้วก็หลักที่สามปลดหนึ่งหลักสุดท้าย แล้วก็รวบนะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้านะคะ แล้วก็ เราจะมา x x ตรงลายถัดไป แล้วก็โซ่ห้าค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปหลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่ง แล้วก็รวบนะคะ ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็เว้นสองช่องมาที่ช่องถัดไปค่ะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง สองปลดหนึ่ง แล้วก็สามปลดหนึ่ง แล้วเราก็รวบ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ ค่ะ งานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อนะคะ แล้วเราก็ x แล้วก็โซ่ห้าค่ะ แล้วเราก็มาตรงนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งปลดไปหนึ่ง สองปลดหนึ่ง สามปลดหนึ่ง แล้วเราก็รวบโซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้า เว้นสองช่องมาที่ช่องถัดไปนะคะ หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็รวบเข้าหากัน โซ่ห้าค่ะ แล้วเราก็มา x นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆถัก ถักวนไปนะคะ ให้ได้ความยาวแบบที่เราต้องการ เดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งแขนแบ่งแบ่งแขนลำตัวนะคะ เดี๋ยวขอถักให้ได้ไซส์ก่อน เดี๋ยว มาคำนวณดูว่าเราจะแบ่งแขนลำตัวกันประมาณยังไงนะคะ การถักขยายนะคะ จะให้ดู แถว เพราะว่ามันจะมีก็คือเรื่องโซ่ค่ะ มันต้องขยายไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อย่างตรงแถวนี้นะคะ ตรงนี้เราใช้แปด เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นแถวถัดไปตรงนี้จะต้องเป็นเก้าหลัก เก้าหลักนะคะ เก้าหลัก ส่วน เอ่อ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน แถวถัดไปตรงนี้จะต้องเป็นเก้าหลัก อันนี้แปดนี่ก็จะเป็นเก้า ส่วนที่มันเชื่อมกันตรงนี้ มาเชื่อมกับตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสองเหมือนเดิมนะคะ สองเหมือนเดิม สองเหมือนเดิม หมายถึงว่าหลักถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นเก้า แล้วก็สองเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ก็ถักเหมือนเดิม แต่ข้างในตรงนี้ เราก็เป็นโซ่สี่ สี่หรือห้าก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราได้หมด ก็ถักขยายขึ้นไปนะคะ จากตรงนี้เป็น อ่า แปด นี่ก็เป็นเก้า ถัดไปก็อาจจะเป็นสิบ สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แล้วก็ช่วงที่เอ่อตรง ตรงนี้ที่เป็นโซ่ห้า ถัดไปก็จะเป็นโซ่หกหรือโซ่เจ็ดก็แล้วแต่เรา ลองถักไปดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะใช้ไหมไม่เหมือนกัน ค่ะ เพียงแค่ถักค่อยๆถักไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะให้ได้ไซส์ตามที่ต้องการ ค่ะเดี๋ยวเราก็จบแถวนี้นะคะ จบแถวนี้ ก็เชื่อมต่อเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคนถักจะตัดไหมเลย อันนี้คือ ได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ของคนถักก็จะใช้อยู่ถ้าเป็นลายเนาะก็ประมาณเอ่อ เริ่มจากตรงนี้นะคะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบลายนะคะ คืออยากจะบอกว่าตรงที่เราถักขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เออ เราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเราต้อง พิจารณาเอานะคะว่าเราจะใช้โซ่จำนวนโซ่เท่าไหร่ยังไงนะคะตรงส่วนนี้คนถักประมาณสอง สอง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสองลายอย่างเงี้ยคนถักก็จะใช้เก้าสุดท้ายคนถักก็จะใช้อ่าสิบที่เป็นลายพัดตรงนี้นะคะเอาให้มันดูสมดุลกันค่ะเพราะว่า อย่างใน pattern นะคะ pattern เขาไม่ได้มีเต็มตัวให้เราแบบนี้นะ pattern มันมาแค่สามแถวเองค่ะหนึ่ง สอง สามแค่เนี้ย หนึ่ง สอง สามแค่เนี้ยที่เหลือเหมือนกับเราต้องมาจินตนาการถักลงไปเองอะนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะคนถักจะมาทำการแบ่งอันนี้คือได้แบบ ตามที่เราต้องการแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาตรง ช่วงแขนตรงนี้แรกแล้วเราจะต้องมาขยายเอาอีกนะคะ เออการแบ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะแบ่งนะคะว่าจะต้องใช้แขนกี่ลายลำตัวกี่ลายเพราะว่ามันทั้งหมดจะมีทั้งหมดยี่สิบหกลายใช่ไหมคะ เราจะใช้อย่างแขนตรงช่วงแขนใช่ไหมคะนับเป็นนับเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะหนึ่ง ของคนถักใช้หกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอย่างเงี้ยค่ะแล้วงั้นก็เรามาประกบกัน ประกบกันแบบนี้การประกบกันก็นี่นะคะ จะตัวนี้จับประกบด้านหลังอย่างนี้นะคะหน้าหลังก็เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้า หกนี่คือลายสุดท้ายห้ากับหกนะคะ แล้วเราจะเอาตรงนี้ค่ะที่เป็น ลายแบบนี้ตรงนี้กับ ด้านหลังแบบนี้ค่ะมาประกบกันแล้วก็ ใส่ตัว marker ไว้นะคะ จากนั้นช่วงตัว <coughs> คนถักก็จะใช้ทั้งหมดเจ็ด ถ้าดูจากตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ด เจ็ดมาจบตรงนี้แล้วก็ใส่ตัว marker ตรงนี้จากนั้นตรงนี้ก็จะได้หกค่ะ เจ็ดนี้ก็คือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ตรงแขนก็ได้หกนะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ ห้า หกด้านหลัง ตรงนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ถักลายถัดไปกันค่ะ